สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาอีกแล้วจ้า แกะกล่องพัสดุจากโอนะคะ โอจะมาโชว์กล่องพัสดุนะคะ มาดูกันจ้า โอสั่งอะไรมาบ้าง วันนี้มาสองกล่องค่ะ อันนี้กล่องที่หนึ่ง แล้วก็อันนี้คือกล่องที่สองจ้า กล่องใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึง เพิ่งมาถึงวันนี้เลย มาแกะกล่องเล็กกันก่อนเนาะ มาถึงแล้วก็แกะเลยสำหรับอันนี้วันนี้เนาะ โอ้ย แพ็คมาดี แต่กล่องมันเป็นกล่องดัดแปลง ช่วงนี้ก็บางอารมณ์ก็ดีดีขยันสั่งนะคะ บางอารมณ์ก็ขี้เกียจขี้เกียจสั่งประหยัดตังค์ <laughs> นี่จ้า เพื่อนใหม่เพื่อนเก่ามาดูนะคะ มาดูโอเกาะแกะกล่องพัสดุ <laughs> โอ้ยนอ โอ้โห อันใหญ่เชียวค่ะ ริบบิ้นจ้า ริบบิ้นจากลาซาด้า เนี่ยจ้า ริบบิ้นพับเหรียญโปรยทาน ครบไหมเนี่ย สั่งมากี่อันก็ไม่รู้ แต่มันมีมาแปดสี ไม่แน่ใจว่าครบหรือเปล่า เดี๋ยวต้องไปทวนออเดอร์ดูอีกทีหนึ่ง แปดสี เดี๋ยวสักครู่นะคะ ขอทวนออเดอร์แป๊บหนึ่ง แล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะ สรุปนะคะ สรุปของสินค้าตัวนี้นะคะ มาไม่ครบค่ะ เพราะโอสั่งมา มันจะมีริบบิ้นสีทองหนึ่งม้วน โอเค สีเหลืองทอง สีเหลืองทองอาจจะเป็นอันนี้หนึ่งม้วน โอเคค่ะ แล้วก็สีขาวใส สีขาวใสสองม้วน แต่มีมาแค่หนึ่งม้วนนะคะ น่าจะ แล้วก็ สีชมพูเข้มหนึ่งม้วน โอเค สีม่วงหนึ่งม้วน โอเค สีเหลืองอีกหนึ่งม้วน อันนี้เหลืองทอง อันนี้เหลืองนะจ๊ะ โอเค แล้วก็สีโอรส สีโอรสหนึ่งม้วน โอเค สีขาวมนหนึ่งม้วน โอเค ทั้งหมดสินค้าที่สั่งมีเก้ารายการ แต่มาถึงเราแค่ เนี่ยจ้ะ ยอดรวมสินค้าที่สั่งมีเก้ารายการ มาถึงเราแค่แปดรายการนะจ๊ะ เพื่อนๆดูนะ สินค้าชิ้นแรกมาไม่ครบค่ะ ไม่โอเคค่ะหนึ่งอย่างแล้ว ตอนนี้กำลังติดต่อไปที่ร้านค้าที่เขาขายอยู่นะคะ ยังไม่มีคำตอบกลับมาว่าเขาว่ายังไง เดี๋ยวเขามีคำตอบกลับมาแล้วเดี๋ยวโอจะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับกล่องแรกโอเคค่ะ สินค้าไม่ครบขาดสีขาวใสหนึ่งม้วนค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะอันนี้ก็มาเป็นกล่องที่สองนะคะ เพื่อนๆ กล่องที่สองนี่โอก็มีออเดอร์ไปทั้งหมด มาดูใกล้ๆ69 ชิ้นนะคะ ราคา 1,100 บาทรวมส่งนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะครบไหม โอจะไม่เช็คตามสีนะ โอจะดูแค่ว่าสินค้าจำนวนสินค้ามีกี่ชิ้นนะจ๊ะ มาเปิดกล่องดูกัน ดีเลยนะเนี่ยที่โอทำคลิป เพราะว่าถ้ามันขาดมันเหลือมันอะไร โอก็จะได้ complain ที่ร้าน แต่ที่แน่ๆ เดี๋ยว อันนั้นยังค้างคาใจโออยู่ <laughs> เดี๋ยวจะมาเป็นอันนี้อีก อันนี้ขนส่งของเคอรี่ เมื่อกี้ของขนส่งของแฟด
อยู่ที่คนแพ็คมากกว่า
อยู่ที่คนแพ็คนั่นแหละ แต่เพียงแต่ว่า <laughs> จักจะยังไงล่ะ เอ้า <laughs> จักจะยังไงเนาะสั่งก็ไม่ได้สั่งเยอะนะ สั่งแค่9 ชิ้นไม่น่าหลงเนาะ น่าจะดูเอะใจหน่อยว่า เอ้ย รับเงินมาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราส่งเงินไปไม่ครบเขาจะรู้ไหมเนี่ยฮะเขาส่งของมาให้เราไม่ครบอย่างเงี้ย อันนี้ห่อละกี่อัน ห่อละ10 อันนะจ๊ะ 2 4 6 8 10 10ที่หนึ่งครบ 2 4 6 8 10นี้20 2 4 6 8 10 30 2 4 6 8 10 40 2 4 6 8 10 50 2 4 6 8 10 60 2 4 6 8 9โอ้ยนึกว่าจะแถมซะแล้ว <laughs> ลุ้นอยู่ตั้งนาน อันนี้ไม่มีแถมนะคะ อันนี้ครบค่ะ ไอเรื่องสีน่ะไม่สำคัญนะคะ ว่าแต่ของครบ เพราะว่าสีมาแล้วก็ขาดเหลือตัวไหนแล้วก็ทำได้ ลายเขาน่ารักจ้า จะเป็นลายฟุ้งฟิ้งเชียวโอ้มาทำเหรียญโปรยทานนะคะ อันนี้ทั้งทำให้ทานและทำขายค่ะ ถ้ามีลูกค้าสนใจสั่งให้โอทำหรือว่าจะมาซื้อที่บ้าน ก็คือก็ขายนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีงานบุญงานบวชเขาไม่มาซื้อเราเราก็เสนอหน้าค่ะ เสนอหน้าเอาไปให้ทานเขาเอง ถ้าเรารู้นะ <laughs> เราจะเสนอหน้าไปเองค่ะ โดยที่ไม่ต้องมาบอกมากล่าว แต่ตอนเนี้ยสินค้าโอขาดไปหนึ่งสีเนี่ย เป็นสีที่โอชอบใช้มากเลย สีขาว สีขาวเนี่ยเขาจะแทรกไปได้กับทุกสีนะคะ มันจะกลมกลืนไปได้กับทุกสี จะเป็นสีขาวดำสำหรับงานศพ แล้วก็สีขาวทองสำหรับงานบวชอะจ้ะ เนี่ยจ้ะ โอก็จะทำไว้เยอะมากเลยเนี่ย ทำไว้เยอะเชียว สีขาวทอง โอจะชอบใช้สีขาวแซมกับสีอื่น เพราะโอว่ามันตัดกันดีอะค่ะ สีมันสวยดี อันนี้โอก็จะทำไว้ ถ้าเป็นงานศพก็จะเป็นสีดำขาว อันนี้โอไม่ได้ทำเหรียญโปรยทานนะคะ เนี่ยโอมากินแล้วมันหล่นลงมา เนี่ยจ้ะ มันก็จะมีดำขาว จะมีหลายดอก อันนี้ดอกนี้มันก็ทำง่าย แล้วก็จะถูกลงหน่อย ถ้าดอกอย่างอื่นมันก็จะแพงหน่อยค่ะ น่าจะ อันนี้ทำดำขาวไว้ก่อน เพราะว่าดอกอื่นก็มีทำไว้แล้ว โอเคค่ะ เพื่อนๆ วันนี้มารีวิวสินค้า จริงๆ แล้วมันต้องมีอีกกล่องหนึ่งมาเนาะ อีกกล่องหนึ่งมันจะเป็นดำกับขาว ดำสี่ขาวสี่ มันยังมาไม่ถึง เพราะอันนั้นสั่งช้า สั่งทีหลังเขา สรุปนะคะ สรุปออเดอร์โอมาไม่ครบค่ะ เดี๋ยวทางร้านต้องรับผิดชอบให้โอ ถามว่าแพงไหม มันก็ไม่แพงหรอกค่ะ แต่มันเสียความรู้สึก ตรงที่ว่าถ้าเราไม่เช็คเนี่ย โอสั่งมาเยอะๆ อย่างเงี้ย บางทีโอก็ไม่ได้เช็คสินค้านะคะ โอก็แบบไว้ใจแม่ค้าเนาะ เที่ยวที่แล้วสั่งมา 30 กว่าม้วน ก็ไม่ได้เช็คสี ไม่ได้เช็คอะไร แต่วันนี้ตังหงิดใจยังไงก็ไม่รู้เนี่ย มาเปิดแล้วมานับดู โดยปกติแล้วจะไม่นับนะจ๊ะ เราก็ชอบอยู่แล้วเนาะ ปกติเราจะไม่นับ เดี๋ยวดูความรับผิดชอบของแม่ค้าค่ะ ว่าม้วนหนึ่งเขาจะส่งมาให้เราไหม โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โอด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาบอกครั้งต่อไปนะคะ ว่าโอจะได้ริบบิ้นม้วนใหญ่คืนกลับมาหรือเปล่า ที่เขาขาดส่งมาให้โอ บายบายค่ะ สวัสดีค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้โอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บายจ้า บายบาย